สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเด็ดขั้วถั่วลันเตาที่เก็บจากสวนมานี่สุเก็บจากสวนมาได้สองสามมื้อแล้วก็จะเอามาเฮ็ดกับข้าวจ้าเพื่อนๆเนาะจะมาเด็ดขั้วเพิ่นเด็ดไอ้นี่จ้าเด็ดหัวแล้วก็เด็ดท้ายเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเด็ดนี่เพื่อที่จะไปเฮ็ดกับข้าวนี่จ้ะเป็นถั่วลันเตาอันนี้จะเป็นสีสีเขียวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นสี สีจะออกม่วงๆแต่ว่าไอ้ที่ในซองเพิ่นเพิ่นจะบอกว่าเป็นสีแดงนี่จ้ะเนาะแล้วแต่เอิ้นนะจ้ะบ่ผิดดอกจ้ะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะแล้วก็ไอ้ถ้าเป็นสีม่วงๆที่เป็นเพิ่นเป็นเม็ดเม็ดเริ่มแก่แล้วนี่เปลือกเพิ่นจะออกแข็งๆอะจ้ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็กินเป็นเมล็ดจะดีกว่าจ้ะเนาะนี่จ้ะแล้วสีเขียวนี่ก็เนี่ยกินในช่วงที่ว่าเพิ่นเป็นเม็ดอ่อนๆขนาดเนี่ยกำลังแซ่บจ้ะถ้าเพิ่นไอ้ถ้าเม็ดเพิ่นใหญ่ไปกว่านี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเพิ่นก็จะเปลือกเพิ่นก็จะแข็งคือกันจ้ะเดี๋ยวปีหน้าสุจะลองปลูกหลายๆชนิดลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นที่ว่าเราได้เมล็ดพันธุ์จากปีที่แล้วเนาะจากสวนของเราเองจ้ะเนี่ยจ้ะเพื่อนๆปลูกผักปลอดสารเราก็เหลือจากแมลงนำเนาะแมลงก็หลายจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ได้เนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาไปเด็ดขั้วเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเด็ดขั้วหัวแล้วก็ท้ายเพิ่นออกแล้วก็ใยข้างๆนี่จ้ะบางคนอาจจะรู้แล้วเนาะก็บ่เป็นหยังจ้ะรู้แล้วรู้อีกก็บ่เป็นหยังจ้ะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะเดี๋ยวมาเฮ็ดเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะเฮ็ดนำกันแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปเด็ดท้ายกับหัวท้ายหัวเพิ่นออกนี่เนาะขั้วเพิ่นนี่จ้ะเดี๋ยวสุจะปอกข้างในให้เบิ่งเนาะไอ้ว่าข้างในเพิ่นเป็นแบบใดถ้าเป็นสีออกม่วงๆแดงๆนี่เพิ่นจะเป็นแบบใดเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเดี๋ยวสุจะปอกให้เบิ่งจ้ะเพื่อนๆแล้วขั้วเพิ่นหรือเศษผักเศษอาหารทุกอย่างน่ะสุบ่ถิ้มจ้ะเพื่อนๆจะเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยต่อนี่จ้ะเฮ็ดออกแบบนี้เลยเนาะแล้วก็นี่จ้ะนี่เอาเส้นใยเพิ่นออกเส้นใยข้างๆนี่เห็นบ่เพิ่นเริ่มจะแข็งแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่แล้วก็นี่จะเป็นในของสีม่วงจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพิ่นจะข้างในเพิ่นก็จะเป็นสีเขียวๆจ้ะเนาะเนี่ยเป็นแบบนี้นี่จ้ะเมล็ดเพิ่นเนาะ เห็นชัดบ่จ้ะนี่ ก็จะบ่ต่างกันดอกจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดไปสวนสุก็จะเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนี่ย เปลือกเพิ่นจะแข็งๆแล้วจ้ะเพื่อนๆ ถ้าขนาดนี้เราเปลือกกินบ่ได้เราจะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเลยเนี่ย ตากแดดเฮ็ดปุ๋ยจ้ะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในของสีม่วงเนาะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนจ้ะ วางไว้ก่อนเนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นของสีเขียวจ้ะเนาะ เวลาเด็ดสุก็เด็ดจั่งซี้เลยจ้ะ ระวังมือเด้อจ้ะเด้อ นี่ อันนี้เริ่มจะแก่แล้ว ใยเพิ่นเริ่มจะเป็นแข็งๆแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ แกะแบบนี้ออก เนี่ยถ้าแบบ ถ้าเป็นแบบนี้นะจ้ะเพื่อนๆ เอาไปต้มกินเป็นของว่างได้เลยจ้ะเนี่ย เนี่ยเห็นบ่จ้ะ เห็นชัดบ่น้อ นี่จ้ะเนาะ เพิ่นก็จะบ่ต่างกันนี่ ถ้าเมล็ดเพิ่นสมบูรณ์น่ะจ้ะก็จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถึงแปดจ้ะ ถ้าเมล็ดเพิ่นสมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ นี่จ้ะ นี่แหละ ข้างในก็จะบ่ต่างกันจ้ะเพื่อนๆ บ่ต่างกัน อันนี้จะเป็นเปลือกของสีม่วงๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้จะเป็นของสีม่วง อันนี้จะเป็นของสีเขียวอะจ้ะ บ่ได้ต่างกันปานใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สีม่วงนี่จ้ะ อันนี้สีเขียวจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละ ถ้าเป็นขนาดนี้แล้วเอาไป เอา เอาไปลวก เอาไปต้ม แล้วก็เอามาบดๆก็ได้ หรือจะกินเป็นแบบนี้ก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เอาไปประดับจานอาหารเนาะ ก็เฮ็ดให้สวยงามได้จ้ะ ขนาดนี้กำลังกินแซ่บๆเลยจ้ะเนาะ บางเทื่อสุก็เอา นี่จ้ะที่ว่าเพิ่นเป็นเมล็ดจั่งซี้เนาะ สุก็เอาไปต้ม ต้มแล้วสุก็เอามากินกับไอ้สลัดอย่างอื่นน่ะจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเอามาเด็ดขั้วต่อจ้ะ อันนี้จะเพื่อนๆ เนี่ย เด็ดแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นถั่วลันเตาที่แบบเปลือกเพิ่นจะบ่อ่อนตั้งแต่แรกเลยจ้ะเพื่อนๆ บ่รู้สุก็บ่รู้สายพันธุ์อิหยังของเพิ่นดอกจ้ะ รู้แต่ว่าเป็นถั่วลันเตาเนาะ เนี่ยขนาดเนี่ย เอาไปผัดแซ่บๆเลยจ้ะ อันนี้สี สีแดงเนาะ สุสิเอิ้นว่าสีแดงได้จ้ะเพื่อนๆ สีแดง ถั่วลันเตาสีแดง นี่ เอาใยเพิ่นออก แล้วก็ตัดท้ายจ้ะ นี่เลย นี่จ้ะเนาะ นี่แหละ ผลผลิตจากสวนของเฮาจ้ะเพื่อนๆภูมิใจนี่เนาะ เห็นชัดปะจ้ะ นี่ตัดออกไปเลย นี่ หลังจากที่นี่แล้ว ตัดขั้วเพิ่นออกแล้ว กับเส้นใยเพิ่นนี่สุก็จะเอาไปล้าง เอาไปเฮ็ดกับข้าวจ้ะ นี่เนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็น เอ่อช่วง หยุดเทศกาลโกลเด้นวีคของ ญี่ปุ่นเพิ่นน่ะจ้ะ ไปไสคนก็หลายหลาย รถไฟมื้อนี้เลิกงานมารถไฟก็คนเต็มอยู่แทบสิบ่บ่มีหม้องนั่งอะจ้ะเพื่อนๆ เป็นช่วงเขาเจ้าหยุดเทศกาล ของญี่ปุ่นเพิ่นก็จะคือคล้ายๆสงกรานต์บ้านเราเนี่ยจ้ะ นี่เนาะแต่ว่าพวกสุ บ่ได้ไปไสดอกจ้ะเฮ็ดงาน เดี๋ยวมื้อใดหยุดก็จะไป จะไปสวนอยู่จ้ะ นี่จ้ะเห็นบ่เพื่อนๆนี่จ้ะ พามาตัดขั้วถั่วลันเตา นี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ ตัดเลย นี่ ถ้าเพิ่นอ่อนๆแล้วเพิ่นก็จะบ่มีใยข้างๆดอกจ้ะเนี่ยตัดออกแบบนี้ อันนี้อันนี้หน่วยแก่ๆเพิ่นเนาะ ตัดหัว เนี่ยถ้าหน่วยแก่ๆเพิ่นใยเพิ่นจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็ตัดท้ายนี่จ้ะ เนี่ยเพื่อนๆอันนี้หน่วยแก่ๆเพิ่นละ แล้วเด้อ นี่ เอาเปลือกเพิ่นไปเฮ็ดปุ๋ยต่อ เนี่ยขนาดนี้ก็ยังเปลือกเพิ่นก็ยังแข็งๆแล้วจ้ะเนี่ยเฮาก็ลอกเอาแต่ ในเพิ่นนี่จ้ะ เอาไปใส่ต้มใส่แกงเอาไปผัดก็ได้จ้ะเพื่อนๆนี่ จ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเดี๋ยวสูเด็ด ขั้วของ ถั่วลันเตาสีเขียวสีแดง ก่อนได้จ้ะเด้อ นี่จ้ะเนาะ อันนี้ก็เริ่มจะแข็งแล้ว นี่จ้ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ